ตรงนี้จะเป็นปาปายาย่านะครับเป็นโรลออนนะครับจากสารสกัดมะละกอนะครับเพื่อทาหลังยุงกัดเพราะปกติเนี่ยจะเป็นที่เรานึกถึงนะครับจะเป็นยากันยุงนะครับ
อ่าใช่ถูก
แต่ว่าพอยุงกัดปุ๊บเป็นผื่นเป็นตุ่มเนี่ยครับเราก็จะไปที่ร้านยาหรือว่าไปโรงพยาบาลนะครับ
อ่า ครับอืม
ก็ใช้ยาส่วนใหญ่ซึ่งจะเป็นสเตียรอยด์ นะครับแล้วก็
อ๋อครับอืม
ตัวนี้เราผลิตออกมาเพื่อเป็นทางเลือก
อ่าฮะ
ว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ลดอาการอักเสบได้ จริงๆจุดเด่นสามประการของเราก็คือมีทำให้ตุ่มยุบเร็วนะครับหายคัน
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ทิ้งรอยดำหลักๆคือเราจะขายในประเทศนะครับแต่ว่าก็จะมีทาง distributor ต่างประเทศอย่างฟิลิปปินส์ก็มีมารับไปเหมือนกันครับ
การทำธุรกิจโดยเฉพาะในคนรุ่นใหม่ๆก็แล้วแต่ในยุคสมัยใหม่ก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
การเกิดขึ้นของ Papayaya เนี่ยมันมาจากอะไรมันมาจากวิธีคิดอะไร
ครับ จะทำผลิตภัณฑ์ที่เป็น niche product ก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ เราถ้าเกิดเรามีชื่อเสียงในในในจุดที่เป็น niche ของเราแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเราอาจจะค่อยโตไปทางอื่นเพราะอย่างตัวโรลออนทาหลังยุงกัดเนี่ยจริงๆตลาดมันไม่ได้ใหญ่มาก
นั่นสิ
ในใน ราคาระดับนี้นะครับแล้วก็
อ่าฮะ
เป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ครับแต่ว่าเราได้รับเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีแล้วเราก็
อ่า ครับ
จะผลิตพัฒนารูปแบบอื่นๆต่อไปอะไรเงี้ยครับ
อืมฮะ